ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูฮานอยของเจ๊นุกกันบ้างนะคะ ฮานอยประจำวันที่ 7 มกราคม 2566 นะคะ ฮานอยวันนี้เจ๊ฟัน 8 นะคะ ตัวเจาะวันนี้นะคะ 82 81 83 85 86 89 ชุด 3 ตัว 1 หางนะคะ 6 9 1 แนวทางโดยเจ๊นุกค่ะ วันนี้แนวทางอาจจะเงียบเหงาไปนิดนะคะ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ค่ะ ก็ถ้าใครรอแนวทางของอาจารย์สมพงษ์อาจารย์ไม่ได้ให้นะคะ หายไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ คลิปนี้ก็เป็นของเจ๊นุกนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตามนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ